ดินสอหนึ่งในสิ่งของประจำพระองค์ ในแต่ละปีจะทรงเบิกดินสอเพียง สิบสอง แท่ง และใช้เดือนละแท่งจนสั้นกุด
วาดรูปในหลวงถาม สุขทุกข์ชาวบ้านค่ะ ถือแผนที่ดูทาง ในหลวงถามเขาค่ะ อยู่ดีไหม ในหลวงทำงาน หนัก ช่วยเหลือประชาชน เหนื่อยค่ะ
วันนี้หนูวาดรูปในหลวงกำลังเดินอยู่ไปเยี่ยมคนต่างๆ เพราะว่าเขารักในหลวง ในหลวงใจดี หนูรักในหลวงค่ะ
ขอบคุณในหลวงที่ทำเพื่อประชาชน
ก็เห็นท่านทำหลายอย่าง เป็นในหลวงถือแผนที่ครับ ในหลวงเป่าแซกโซโฟน ในหลวงเล่นเรือใบ คุณทองแดง ตอนหนุ่มๆถ่ายรูป ถือวอกกี้ทอกกี้ ในหลวงวาดรูป ตอนบวชแล้วก็ตอนท่านถือแผนที่เหมือนกันครับ ท่านเดินทั้งประเทศเลย ก็ต้องเหนื่อยมาก
ในหลวงเป็นพระมหากษัตริย์ครับทำกังหันน้ำใช้พัฒนาฝนหลวงแล้วก็ทำแก้มลิงแล้วก็สอนเกี่ยวกับการพอเพียงพระองค์ทำเพื่อประเทศไทยครับ มาวาดรูปในหลวงครับ ในหลวงรับดอกไม้ จากคุณยายครับ หนูวาดรูปในหลวงเล่นกีตาร์ค่ะเพราะมาก รักในหลวงมากค่ะ คุณทองแดงตอนแรกเขาเป็นคนผอมๆไม่กินอะไรแล้วจะต้องอยู่ในวังเพราะว่าในหลวงรับเลี้ยงหมาตัวนี้ในหลวงตอนนี้สวรรคตไปแล้วคุณพ่อคุณย่าคุณตาคุณยายเขาเสียใจหมดเลยเสียใจหมดทั้งประเทศ หนูวาดรูปไปให้ในหลวง
ดินสอแท่งเล็กที่พระเจ้าอยู่หัวท่านใช้ท่านใช้จน มันเล็กเราต้องเดินตามรอยพ่อค่ะด้วยดินสอแท่งแค่เนี้ยเราก็ต้องวาดให้ได้ เป็นรูปเกี่ยวกับในหลวงนะคะแล้วก็ประชาชนเยอะๆมากมายก่อมาเป็นตัวท่าน ท่านอยู่ที่สวงสวรรค์ตรงนี้เป็นก้อนเมฆที่มารวมตัวกันเป็น มหาราชวัง แม้ท่านจะสวรรคตไปแล้ว แต่ว่าความทรงจำยังอยู่ในหัวใจของทุกคนนะคะ ชาวไทยค่ะ
ดินสอแท่งสั้นๆของในหลวงมีไว้เพื่อเขียนสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้น วันนี้ดินสอสั้นๆแท่งนี้มีไว้เพื่อเขียนถึงพระองค์ท่านด้วยหัวใจ
ข้าวร
พุทธเจ้า
พุทธเจ้า อาวมโน
วันบัว
รสีละ
เสียการ
โนภาภูมิบา
โล ภ วิวา
ปุญญเด
เว
เอกบรมจอมกริน
ทา
ท้าวสยามมิน
ยา มิน
พ
พา
ยศ
ยาไทย
ยิ่ง ย
น
น เย็น
เย็นศิลาพระพร
ศิลาภ พ บา
บาท
ผม
คน
พระคุณรักษา
หา
ปวงประชาเป็นสุข
พุ ทธ สุขชา
สา ขอ
ขอ
ปัญญา
ดา หา
ถ้าประสงค์ใด
ใด
จงสฤษ ดัง
ดัง
วังวฤหฤทัย
ไทย เธอไทยใจ
มิตร ถวายชัย
ชัยโย